พอแบบว่าได้ center ปุ๊บแล้วก็แบบแทบจะต้องแบบว่าเลือกเพลงแบบในเวลาใกล้ๆเลยอะไรเงี้ย ก็มีเวลาคิดค่อนข้างน้อยแล้วก็ค่อนข้างเครียดมาก คือหนูแบบได้ยิน <laughs> มาเยอะมากๆว่าพี่แพนด้าคือแบบว่าตั้งใจเลือกมากๆ แต่ไม่ใช่ว่าหนูไม่ตั้งใจนะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าหนูคิดว่าหนูน่าจะเป็นฝ่ายที่แบบว่ากดดันแบบน้อยกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่แพนด้าแบบค่อนข้างจะเป็นลุคแบบว่าค่อนข้างโตหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเลือกเพลงอะไรจะน่ารักสดใสจะเท่จะ cool จะแบบจะเซ็กซี่จะอะไรก็แล้วแต่หนูคิดอยู่แล้วว่ามันไม่มีทางถูกใจทุกคน ทุกคนไม่มีทางที่จะชอบเพลงเดียวกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แอบเห็นมาว่าแบบลูกเกดก็เคยแบบว่าอยู่กับแบบสาย strong เท่หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมเลือกเพลงแบบว่าไม่เห็นเหมาะกับตัวเองเลยแบบ
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ ประกายว่าวับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
ถ้าปีใหม่ไม่รู้จะไปไหนก็สามารถติดตามพวกเรา CGM48 นะคะ ไปเข้าดาวได้นะคะ ลูกเกดตัดผมสั้นแบบน้องเทจิไหมเอาจริงๆนะทุกคนที่หนูมาไลฟ์วันเนี้ยก็เอาจริงๆนะทุกคนก็คือเพลงทุกเพลง อยากพูดเรื่องเพลงนี่แหละ อืม เพลงทุกเพลงอะที่แบบเราเลือกมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะมันไม่มีทางถูกใจทุกคนหรอกอันนี้ แล้วก็พอรู้มาอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเลือกเพลงอะไรจะน่ารักสดใสจะเท่จะ cool จะแบบจะเซ็กซี่จะอะไรก็แล้วแต่หนู คิดอยู่แล้วว่ามันไม่มีทางถูกใจทุกคน ทุกคนไม่มีทางที่จะชอบเพลงเดียวกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ ไม่มีทางที่จะบอกว่าโอ้ทุกคนแบบคอมเมนต์ร้อยคอมเมนต์ไม่มีทางที่จะบอกว่าชอบเพลงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ center เหมาะกับเพลงนี้ member ทุกคนเหมาะกับเพลงนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันมาจากมันมาจากพลังสนับสนุนของแฟนคลับ มันก็คือแบบตามอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหมล่ะ แล้วก็แอบเห็นมาว่าแบบลูกเกดก็เคยแบบว่าอยู่กับแบบสาย strong สายแบบเท่หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมเลือกเพลงแบบว่าไม่เห็นเหมาะกับตัวเองเลยแบบหนู <laughs> เอาจริงๆนะในตอนนั้นนะหนูคิดว่าถ้าเรามีสิทธิ์แบบเลือกเพลง หนูก็มั่นใจว่าพี่แพนด้าแล้วก็แบบตัวหนูเองอะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดในตอนนั้นที่ปัจจัยหลายๆอย่างมันที่ปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เราแบบเลือกเพลงได้ดีที่สุดในตอนนั้นแล้ว ใช่ค่ะ จริงๆ ไม่ว่าจะยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเชื่อใจแบบพวกเราทุกคนแล้วก็สนับสนุนพวกเราทุกคนต่อไปไม่ว่าจะเป็นเพลงของ Next Girl ที่พี่แพนด้าตั้งใจเลือกมามากๆ จริงๆแบบเห็นเขามาตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเพลงที่หนูเลือกมาแล้วก็เพื่อนๆ Next Girl เพื่อนๆ Under Girl ทุกคนนะคะ หนูแบบก็ตั้งใจเลือกมาจริงๆ หนูไม่เคยเป็น center มาก่อน ไม่เคยอยู่ในจุดที่จะต้องเลือกเพลงมาก่อนด้วยอะไรเงี้ย หนูก็แบบไม่รู้ว่า แบบว่าเอาจริงๆบอกตามตรงคือหนูอะ <coughs> ฟังเพลงแบบค่อนข้างค่อนข้างน้อยอะทุกคนคือหนูแบบไม่ใช่ว่าเราแบบว่าไม่ใช่ว่าเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าฟังแบบลึกขนาดนั้นเราก็แบบ คือเราคือหนูเป็นคนที่แบบฟังถ้าชอบเพลงไหนก็จะแบบฟังซ้ำๆฟังซ้ำๆช่วงนี้อินเพลงนี้ก็จะฟังซ้ำๆอยู่แต่เพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยเป็นคนแบบว่าฟังเพลงค่อนข้างน้อย อะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วงไหนแบบแล้วช่วงที่แบบว่าจะต้องเลือกเพลงใช่ไหมคะก็มีแฟนคลับส่งเพลงมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ก็มีเพลงที่แบบชอบหลายเพลงใช่แต่ว่ามันก็มี มีแบบว่า มีปัจจัยมีอะไรหลายๆอย่างที่ ไม่สามารถ ขนาดนั้นอะไรขนาด อะไรขนาดนี้ใช่ ใช่ค่ะก็ อยากให้เข้าใจในในตรงนั้นด้วยคือทุกคนคือแบบว่าเต็มที่ที่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง Next Girl แล้วก็ Under Girl ด้วยนะคะหนูแบบเชื่อมั่นว่าพี่แพนด้าก็คือแบบตั้งใจเลือกเพลงมาที่สุดแล้วคือหนูแบบได้ยิน <laughs> มาเยอะมากๆว่าพี่แพนด้าคือแบบว่า ตั้งใจตั้งใจเลือกมากๆแต่ไม่ใช่ว่าหนูไม่ตั้งใจนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูคิดว่าหนูน่าจะเป็นฝ่ายที่แบบว่ากดกดดันแบบน้อยน้อยกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าฝั่งฝั่งพี่แพนด้าแบบค่อนข้างจะเป็นลุคแบบว่าค่อนข้างโตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใช่แต่ว่าเอาจริงๆอะอย่าคาดหวังว่าหนูจะแบบตัดผมสั้นนะทุกคนคือ มันมันไม่ได้จริงๆ <laughs> คือหนูตัดผมสั้นมันสั้นไม่ได้ มีคันแรก official มีแปลหมดยังไม่ได้ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่า พอแบบว่าได้ center ปุ๊บแล้วก็แบบเรียกว่าจะแทบจะต้องแบบว่าเลือกเพลงแบบในเวลาใกล้ๆเลยอะไรเงี้ย ก็มีเวลาคิดค่อนข้างน้อยแล้วก็ค่อนข้างเครียดมากเพราะว่าจริงๆอ่ะหนูก็อยากแบบให้เพื่อนๆแล้วก็ให้ทุกคนแบบอยากเปิดเพลง อยากเปิดเพลงนั้นมากๆอยากเปิดเพลงที่แบบ อยากเปิดเพลงที่อยากเปิดแหวอยากเปิดเพลงที่เพื่อนๆติดไปกับเราอยากเปิดเพลงของ อยากเปิดเพลงของซิงเกิลนี้อยากเปิดเพลงรองของซิงเกิลนี้อยากได้ยินอยากแบบดนตรีขึ้นมาปุ๊บเอออยากฟังต่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยค่อนข้างคิดว่าเออแบบ อืมถ้าได้เพลงนี้แล้วเพื่อนเพื่อนจะชอบไหมนะเพื่อนจะแบบอยากอยากเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมลูกเกดตัดสั้นจะมีขึ้นดอย <laughs> หนูไม่ได้อะไรเลยนะคะพี่ตัดผมสั้นหนูไม่เคยตัดผมสั้นมาก่อนเลยชีวิตนะคะอย่าลืมเต้นเพลงที่หนูเลือกนะคะ หนูเปล่าหนูก็ที่หนูไลฟ์อะหนูแค่นั่นแหละแค่พอเราได้แบบ feedback อย่างนั้นมาเราแค่แบบอยากจะมาบอกแทนทุกคนแหละว่าณตอนนั้นนะเราแบบ หนูมั่นใจว่า center ทั้งสองคนที่พวกเรามีสิทธิ์เลือกเพลงนะคะเราเรามั่นใจว่าเราทั้งคู่ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วนะตอนนั้นที่มันมีปัจจัยหลายๆอย่างด้วย ใช่ครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมทั้งพี่แพนด้าแล้วก็ยูเกะยูเกะยูเกะ วันนี้ก็จะได้เห็นหนูแบบว่าใส่หูกวางแหละเนาะของขวัญอะเอาจริงๆอะเลือกยากมากเพราะว่าไม่รู้ว่าด้วยเอาจริงๆนะทุกคนจะ spoil ของขวัญว่าเป็นของขวัญที่หนูอะอยากใช้เองด้วย แล้วก็คิดว่ามันมีข้อกำหนดก็คือไม่ได้ข้อกำหนดที่ Official กำหนดมานะคะเป็นข้อกำหนดที่ว่าหนูกำหนดเองก็คือข้อกำหนดก็คือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุต้องได้ใช้เหมาะกับหนูคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยอ่ะทุกคนน่าจะเดาออกแล้วคืออะไรแล้วก็คิดว่าคิดว่าน่าจะเหมาะกับคิดว่าน่าจะใช้ได้อะคือเมื่อวานแบบคือจริงๆอะหนูอะจะซื้อตั้งหลายวันแล้วแต่ว่าด้วยความที่หนูอยู่ที่หนูกลับบ้านใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วก็บวกกับอยู่กรุงเทพตอนซ้อมก็ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนกัน <laughs> ช่วงมีงานแล้วก็เพิ่งจะกลับมาไม่กี่วันก็คือออกไปดูแบบหนูเดินในห้างอะคือแบบเดินทั่วแล้วแบบไม่มีหาไม่ได้ทุกคนแล้วก็แล้วก็เลยแบบอ่ะต้องซ้อม stage ต้องอะไรก็เลยอ่ะพักไปก่อนพักไปก่อนก็เลยแบบอ่ะไม่ได้ยังไม่ได้ก็เลยแบบคือ stage แบบเครียดๆแบบเออจะซื้อของขวัญอะไรให้ทุกคนดีอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบตัดสินใจเมื่อวานเมื่อวานก็คือพาทุกคนไปเลยไปที่ที่ศูนย์รวมว่าน่าจะมีก็เลยค่ะทุกคนซื้อมา ก็เลยดูแลอันนี้แหละมันใช่มันได้มันจึ้งทุกคนต้องได้ใช้แล้วเมื่อวานก็เลยไปเดินไปเดินที่นิมมานไปเดินที่นิมมานแล้วก็เลยเจออันนึงให้น้องแชมเป็นคนเลือกว่าอันไหนหน้าเหมือนพี่น้องแชมก็เลยเลือกอันนึงมาถ้าทุกคนได้ไปก็จะมีคู่หนู spoil แหละก็จะมีก็จะมีคู่หนูนะคะอันนึงมีที่หนูอันนึงมีที่พี่อันนึงนะคะคู่กันสองอันนี่เป็นไงคือมันยากแค่แบบว่าเราไม่รู้ว่าแฟนคลับจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่แค่นั้นแหละทุกคนมันยากมากๆ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.